ที่บอกงานไปนี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอคะหรือว่าเข้าหูซ้ายแล้วก็ทะลุหูขวา
รู้แต่มันไม่สมเหตุสมผลแบบที่ทำไปมันดีกว่า
เอ้าก็ลูกค้าเขาอยากได้แบบนี้ไอจะขัดใจลูกค้าทำไมเนี่ย
ก็ไปเสนอกับเขาดีๆสิมัวแต่มาบ่นแบบเนี้ยมันจะได้อะไร
นี่
หยุดพวกแกสองคนเลิกทะเลาะกันได้ละ
พี่ไอคะอีฟขอคุยด้วยหน่อยค่ะ
ครับน้องอีฟ
เอ๊ะจะอ้วก
ไม่มีก็อย่าอิจฉานะครับ
แกก็ใจเย็นๆหน่อยสิคุยงานอ่ะอย่าใช้อารมณ์
มันกวนฉันก่อนอะ
พอกันทั้งคู่นั่นแหละเดี๋ยวฉันอ่ะก็ไปบอกมันเหมือนกันส่วนเรื่องอดีตอ่ะจบแล้วก็ให้มันจบไป
ถ้ารู้ว่าคบแล้วต้องเลิกแบบนี้นะ ไม่คบตั้งแต่แรกหรอกเสียงานหมดเลยเว้ย
ทุกคนนี่ปอนนะเป็นพนักงานใหม่ที่จะเข้ามาช่วยโปรเจกต์นี้
อุ้ยหล่อมากมานั่งใกล้ๆเจสจ้ะเดี๋ยวเจจะช่วยสอนงานให้มา
หืมไม่ต้องเลยน้อยๆหน่อยจ้ะ
แหมกันซีนสุด
พึ่งงั้นเดี๋ยวช่วยสอนงานหน่อยนะ นี่อย่าไปหลงเสน่ห์เขาล่ะ
นี่ฉันได้ยินนะ ไปแล้ว เราชื่อพึ่งนะ
ผมปอนครับ
เดี๋ยวจะแนะนำคนในทีมให้รู้จักนะ คนนี้
ไม่เดี๋ยวคนสวยเองจ้า
อย่าไปสนใจมากนะเขาสติไม่ค่อยดีอ่ะ ส่วนนี่อีฟนะแล้ว ก็ ช่างมันเถอะไม่ได้สำคัญอะ
เอา นี่ไอไงเพื่อนพึ่ง อืมพอเป็นผู้ชายดีได้นะ
พี่ไอว่าอะไรนะคะ
อ๋อเปล่าจ้ะ
เออพึ่งเดี๋ยวฉันขอตัวไปทำธุระข้างนอกก่อนนะ
พี่ไอคะงั้นเดี๋ยวอีฟไปเอากระเป๋าที่ห้องแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวอีฟกลับมา
ครับ
พึ่งครับ ไปกินข้าวกันไหม
ไปสิ
แล้วไม่รีบกลับบ้านหรือไงเดี๋ยวคนที่บ้านก็รอแย่หรอก
ไม่มีจ้ะเพราะว่าเลิกไปหมดแล้วไปเถอะปอน
ไหนว่าทำงานร่วมกันได้ไม่มีปัญหาไง
ขอโทษค่ะหัวหน้า
ขอโทษครับหัวหน้า
ที่ผมเลือกคุณสองคนทำงานโปรเจกต์นี้เพราะผมเห็นว่าคุณสองคนมีความสามารถนะ
งั้นหัวหน้าเลือกให้พึ่งเป็นเฮดดีกว่าค่ะ เพราะว่าพึ่งสามารถคุมทีมได้
หรอ เก่งอยู่คนเดียวเลยมั้ง
ก็เรื่องจริงนี่ บอกอยู่ว่าลูกค้าไม่ชอบแบบนี้ก็ยังจะทำ
แต่มันไม่สมเหตุสมผลไง ไม่เข้าใจหรอ
หยุด ต่อหน้าต่อตาผมพวกคุณสองคนยังทะเลาะกันอีกเหรอ
แต่หัวหน้าต้องเลือกนะครับ ไม่งั้นไม่มีใครฟังใครเลย เอาแต่ตัวเองเป็นใหญ่
ว่าตัวเองทำไม
ผมยังไม่เลือกใครทั้งนั้น ผมจะดูที่ความสามารถว่าใครเหมาะที่จะเป็นเฮด
อุ้ยความเป็นไรอะทำไมเปิดไม่ติดอะ
เป็นไรอ่ะเดี๋ยวบอลดูให้
อุ้ย จะร้องอะทำไงดีอะงานก็อยู่ในนี้ด้วย
ใจเย็นก่อน เดี๋ยวฉันตามฝ่ายไอทีมาดูให้นะ
คราวหลังก็รอบคอบหน่อยนะ
ฝีมือแกใช่ไหมไอ้
หยุด อย่าวีน
ฝากไว้ก่อนเถอะเจอแน่
คอมใช้ได้แล้วเหรอ เฮ้ย ไฟล์งานฉันหายไปไหนวะ
ลืม save งานไว้หรือเปล่าจ๊ะ
ฝีมือพึ่งใช่ไหม
พี่กวนผม ผมก็กวนพี่ได้เหมือนกัน เสมอกัน1 ต่อ 1นะจ๊ะ
โห เล่นแรงไปป่ะ แต่นี่ไอ้ไม่มีงานส่งเลยนะพึ่ง
ก็ไม่รู้สิ ขอตัวไปคุยกับหัวหน้าก่อนนะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
พวกคุณสองคนคิดว่าที่นี่เป็นสนามเด็กเล่นให้พวกคุณแกล้งกันไปมาเหรอ
ขอโทษค่ะหัวหน้า
ขอโทษครับหัวหน้า
ถ้าพวกคุณไม่หยุดผมจะไล่พวกคุณออก ครั้งนี้ผมจะให้ใบเตือนเพราะว่ามันกระทบกับงาน
ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมมีงานใหญ่ให้พวกคุณสองคนทำ
งานอะไรเหรอคะ
ที่บริษัทเรามีหนอนบ่อนไส้
ฮะ หนอนบ่อนไส้ ใครเหรอครับ
ผมก็ไม่รู้ถึงได้เรียกพวกคุณสองคนมา โปรเจกต์ที่พวกคุณทำตอนเนี้ยข้อมูลรั่วไหลไปถึงบริษัทคู่แข่งแล้ว
จริงเหรอคะ
ใช่ พวกคุณไปสืบมาว่าใครเป็นคนเอาข้อมูลบริษัทไปขาย
โห ยากเลยสิครับงานเนี้ย
แล้วแต่นะ ถ้าพวกคุณจับไม่ได้ ผมก็จะไล่พวกคุณออกทั้งคู่ หรือจะเอาใบลาออกตอนนี้เลยก็ได้นะ
เพิ่งทำได้ค่ะ
ผมก็ทำได้ครับ
ดี
มีอะไร ทำไมต้องรอให้คนอื่นกลับหมดก่อน หรือว่า
ไม่เล่นนะ ตอนนี้เราสองคนอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
จะสงบศึกชั่วคราว และช่วยกันแก้ปัญหา แล้วค่อยกลับมาตีกัน ว่างั้น
ใช่ แสนรู้ดินี่
จะไม่ดีก็ตรงนี้แหละ
เออ ขอโทษ แล้วเราต้องเริ่มจากใครอะ
ต้องเริ่มจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์ประชุมวันนั้น มีไอซ์ มีพึ่ง มีมะเดื่อ มีปอน แล้วก็อีฟ
งั้นก็เริ่มจากอีฟก่อนเลย ดูลายลึกมาก
เริ่มจากไอปอนโน่น เพิ่งเข้ามาใหม่ น่าสงสัยสุดๆ
ไม่ เริ่มจากอีฟ
น้องอีฟไม่มีวันทำอะไรแบบนั้นหรอก
ปอนเขาก็ไม่มีวันทำอะไรแบบนั้นเหมือนกัน
โอ้ มัวแต่เถียงกันอยู่ ชาตินี้จะรู้ไหมว่าใครเป็นคนทำ มะเดื่อ
มาเดือ
นี่เราต้องตามตั้งแต่หน้าบ้านเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ เราจะได้รู้ทุกความเคลื่อนไหวของมะเดื่อว่าแอบไปคุยกับใครหรือเปล่า
งั้นดูไปนะ เหนื่อย ของีบก่อน
นี่ จะให้ทำงานคนเดียวหรือไง
ขับรถไปรับตั้งแต่เช้า ไกลก็ไกล จะไม่ให้เหนื่อยได้ยังไง
ทีมากก่อนอย่ามารับมาส่งทุกวันได้เลยไม่เห็นจะบ่นสักคำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไง ไปไปไปขับตามไป ขับห่างๆนะ
รู้แล้วน่ะ นั่งเงียบๆเถอะ
อืม happy มาเลยนะวันเนี้ย
แน่นอนทำงานอ่ะก็ต้องมีความสุขสิจะได้ราบรื่นทุกวัน
อืม โห ว่าแต่กระเป๋าใบใหม่นี่สวยดีนะ รุ่นนี้แพงมากเลยนี่
เอาเงินมาจากไหนอ่ะ วันก่อนยังบ่นไม่มีตังค์อยู่เลย วันนี้เอากระเป๋าใบใหม่มาซะแล้ว
โอ้ยใบเนี้ยเพื่อนให้มาอะไรของพวกแกเนี่ยจับผิดกันอยู่ได้
เหรอ
แหมทำมาเป็นแซวชิ้นใหญ่ return เหรอจ๊ะวันนี้ไม่เห็นกัดกันเลย
ไม่มีทาง
โห หลงตัวเอง
ชงกาแฟดีกว่า
อืมมันเดือถ้าฉันจับได้ว่าเป็นแกจริงๆนะ ฉันจะด่าให้เละเลย
ใจเย็นพึ่ง รอดูก่อน
ท่าทางลับๆล่อๆแบบเนี้ยกระเป๋าใบใหม่ ฉันว่าใช่ชัวร์ เข้าไปถามดีกว่า
พึ่ง ใจเย็น อย่าใจร้อน รอดูก่อน
แล้วทำไมไอต้องดุด้วยเนี่ย
ก็พึ่งดื้ออะเคยฟังกันบ้างไหม พอไม่ฟังทีไรอะเละไม่เป็นท่าทุกที
แต่นี่มัน
เอาหน้า มันเดือดนะกับใครอะ
เขาจ่ายค่าอะไรกันอะ
ไม่รู้ดิ เพื่อนมาเดือเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไอ้เพื่อนชั่ว แกนี่เองที่ขายความลับบริษัทให้คู่แข่งอะ
ไม่ใช่นะ
ถ้าไม่ใช่แกทำตัวลับๆล่อๆทำไม แถมเอกสารนี่คืออะไร
เฮ้ยเอาคืนมานะเสียมารยาท
ไม่ มันคือหลักฐานใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่พวกแกใจเย็นแล้วฟังฉันก่อนได้ไหมเอามานี่
หยุดนะมะเดื่อหยุด
มันนี่น้อย
ปล่อยมะเดื่อ
เอามานี่
น่าเกลียด ต่อไปฉันจะไม่ซื้อแกแล้วมะเดื่อ
แกหารายได้เสริมจากการขายจีสติงเนี่ยนะ แล้วทำไมแกต้องทำตัวลับๆล่อๆด้วยอ่ะ
เอ้าฉันก็อายเป็นนะยะ
แล้วขายดีป่ะ
เฮ้ยไม่ตลกนะ
ใช่ฉันต้องโกรธพวกแกหรือเปล่ามาหาว่าฉันขายข้อมูลบริษัทให้คู่แข่ง
โอ้โอ้โอ้ฉันขอโทษนะ ฉันก็ทำตามหน้าที่อ่ะ โดยเริ่มจากแกนี่แหละ
ไม่ต้องเลย
ฮัลโหลว่าไงครับน้องอีฟ
อ่ะ เดี๋ยวนี้ยังไงเนี่ย
อะไรยังไงอ่ะ
ไม่ต้องเลย ตามสืบใกล้ชิดกันขนาดเนี้ยถ่านไฟเก่ามันไม่คูบ้างเหรอ
บ้า เรื่องงานไหมล่ะ ไอซ์เขาก็มีคนคุยใหม่แล้ว ฉันก็มีแล้วเหมือนกัน นี่ไง โทรมาพอดีเลย ค่ะปอน โอเคค่ะ ถึงบ้านแล้วก็บอกนะ บ๊ายบาย
เออพวกแกฉันลืมของไว้บริษัทว่ะไปเป็นเพื่อนหน่อยดิ
โนจ้ะฉันต้องขอตัวไปหาลูกค้าใหม่ก่อนเพราะวันเนี้ยแกทำให้ฉันเสียลูกค้าไปแล้ว
แทนที่จะได้กลับบ้าน กลับมาออฟฟิศอีกเนี่ย
ก็ลืมฮาร์ดดิสก์ไว้เดี๋ยวมีคนแกล้งจนงานหายอีก
ขี้ลืมเหมือนเดิมเลยนะ
เบาๆนะเผื่อมีคนยังไม่กลับ
โอเค งั้นเดี๋ยวอีฟอะไปดูคอมที่ห้องหัวหน้า ส่วนพี่อะจะไปดูคอมของพึ่งกับไอซ์
อ้าวปอน มาทำอะไรเหรอ
อ๋อ พอดีปอนลืมเอกสารไว้อะเลยเข้ามาเอา
แล้วมากับใครอ่ะ
มาคนเดียว
พี่ปอนอีฟว่าเดี๋ยวเราเอาไปทั้งโน้ตบุ๊กนี่แหละ
โหยจังหวะจะโง่ก็โง่ซะจริง
จับได้คาหนังคาเขา
ยอมรับเถอะว่าแกเป็นคนเอาข้อมูลบริษัทไปขายให้คู่แข่ง
ๆอีฟพี่กำลังจะได้เป็นหัวหน้าแล้ว
จริงเหรอดีใจด้วยนะ
แต่มันคงไม่ดีตรงที่ถ้าพี่ไม่ได้ทำโปรเจกต์เนี้ยพี่คงไม่ได้เลื่อนขั้น
โปรเจกต์อะไรอะ
โปรเจกต์เดียวกับที่บริษัทอีฟทำอยู่
ฮะ
อีฟทำตามแผนนี้นะ ห้ามไปหลงไอ้นั่นเด็ดขาด
อืม ส่วนพี่ก็ห้ามไปหลงพี่พึ่งนะ พี่ไออีฟขอโทษอ่ะอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเลยนะคืออีฟโดนบังคับ
อ้าว คิดจะโยนความผิดให้กันเฉยๆเหรอ แกกับฉันก็ร่วมมือกันตั้งแต่แรกอะ
ไม่จริงอ่ะ พี่ไอต้องเชื่ออีฟนะคะ
พ่อกับอีฟมีอะไรก็เก็บไว้แก้ตัวกับตำรวจแล้วกัน
นี่คุยกันขนาดนี้ไม่กลับไปคบกันเลยล่ะ
เป็นแบบนี้ก็ดีแล้ว จะได้ด่าง่ายๆ ไม่ต้องตามง้อ
เป็นแฟนก็ด่าได้ค่ะ
ก็แค่นี้แหละจะปากแข็งทำไมฉันก็รู้อยู่ตั้งนาน
งั้นเดทวันนี้เลยไหม
ไม่ว่าง ต้องเคลียร์งานก่อน
โอ้ยลำใหญ่นี่ก็ไม่ว่าเดี๋ยวฉันไปแทนเองเลยจบ
เออ เรามีคุยกับหัวหน้านี่ ไปหาหัวหน้าก่อนนะจ๊ะสาว
เอ้าเดี๋ยวก่อนสิ
ไปเลยนะมะเดื่องานเยอะมาก
เอ้า พอเขากลับมาคบกันไอ้เราก็หมาทันทีเลย